ถ้าคุณทำ YouTube หรือกำลังหมดไฟกับอะไรบางอย่าง คุณอาจจะเข้าใจสิ่งที่ผมกำลังเจออยู่ ส่วนใครที่ทำ YouTube แล้วมีคนดูก็ผมขอถามความเห็นหน่อย คือในช่วงเนี้ย ผมใช้เวลาว่างของผมทำ YouTube แต่เพราะผมไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่มีปัญญาคิดคอนเทนต์ ไม่มีเวลา ไม่มีผู้ใหญ่สนับสนุน ขาดความสามารถในหลาย ๆ ด้าน โจแต่ถึงอย่างนั้นผมก็ยังหน้าด้าน live stream อยู่ แบบว่าถ้ามีคนดูสัก10คนก็คงจะชื่นใจน่าดู ผมเป็นคนที่คาดหวังสูงมาก ๆ กับเรื่องเล็ก ๆ แต่พอไม่ได้ดั่งใจแล้วมันจะแบบ ผมคาดหวังแค่เนี้ย แค่เนี้ย ตัวหลุดเลยไม่ใช่เยอะตั้งแยะใจนี่ แล้วก็นอยไปเลย คลิปที่ทำช่วงนี้คนดูก็ไม่ถึง 20 นะ live stream คนก็ไม่เกิน 5 คน ถ้าไม่นับผมกีตาร์โน้ต นี่ผมไม่น่าสนใจขนาดนั้นเลยเหรอ
คำตอบอยู่ในประโยคที่พูดเมื่อกี้
เสือก ตอนนี้ผมรู้สึกบกพร่องในการทำ YouTube มาก ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ต่อไป ความตื่นเต้นในการมีผู้ติดตามใหม่คงไม่มีอีกแล้ว ซึ่งผมไม่อยากให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ยังไงก็ตามขอขอบคุณคุณอาซึโนะ SCP ที่เป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ของช่องมาโดยตลอด แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตาม ทุกคนที่คอยแวะมาทักทายก็เช่นกันนะ ผมจะลองตั้งใจทำอีกสักหน่อยหนึ่ง แต่ไม่เกินปีนี้ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในทางที่ดี ขอแค่มีอะไรเกิดขึ้นในทางที่ดีแบบนิดนึง ถ้าคราวนี้ผมผิดหวังอีก ผมคงไม่คาดหวังอะไรกับคนที่มาใหม่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นรีบติดตามตอนที่ยังมีโอกาสซะ